ช่วงเวลาพักเบรกทีมชาติ ควรจะเป็นช่วงเวลาที่เหล่าแฟนๆผีได้พักอกพักใจ แต่ก็ดันมีเรื่องราวข่าวคราวนอกสนามให้ตามกันไม่เว้นแต่ละวัน โดยมีเรื่องราวอาการบาดเจ็บของเหล่านักเตะ manchesterunited ที่ทำให้หลายคนต้องยอมถอนตัวออกจากทีมชาติไป เช่นกานาโชได้โพสต์บอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บเมื่อ 2 นัดที่แล้ว และทำให้ทุกคนได้สงสัยว่าเมื่อ 2 นัดที่แล้วเป็นการเข็นลงหรือเปล่า เพราะเรายังได้เห็นกานาโชได้ลงเป็นตัวจริง และยังมีอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์และคอปปี้ไมนู โดยไมนูต้องถอนตัวออกจากทีมชาติ ทำให้ไม่มีนักเตะของ manchesterunited คนไหนติดทีมชาติอังกฤษเลยสักคนในรอบ 48 ปี ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ใครๆหรือแฟนคนไหนได้ตกใจ ด้วยผลงานในสนามที่มันแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เล่นไปทั้งหมด 7 นัด เก็บได้เพียงแค่ 8 แต้ม ยิงไปทั้งหมด 5 ประตู มีผลบวกลบ 3 manchesterunited ได้ทุ่มเงินทั้งหมด 616 ล้านปอนด์เข้าไปแล้ว แต่จะบอกว่าทุ่มเงินศูนย์เปล่าทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะถึงฟอร์มจะไม่ดี ทรงจะไม่ได้ แต่ manchesterunited ก็เก็บได้ทั้งหมด 2 แชมป์ใน 2 ปีที่ผ่านมา แฟนๆ บอลบางคนบอกว่าเขาวัดกันที่ผลงาน และผลงานปัจจุบันของ manchesterunited ก็อยู่ที่อันดับ 14 ของตาราง จึงทำให้มีเรื่องราวและประเด็นสำคัญที่ทุกคนกำลังติดตามกันก็คือ ล่าสุดบอร์ดบริหารได้นัดประชุมกับเอริก tenhag และเป็นการประชุมที่แสนยาวนานที่แฟนๆ ต่างตั้งตารอคอยคำตอบ โดยการประชุมครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การประชุมเรื่องของเอริก tenhag เท่านั้น แต่มีการประชุมอีกหลายหัวข้อ เช่นการสร้างสนามใหม่และวิธีหาเงินเข้าสโมสร โดยตามรายงานหลังประชุมกันยาวนานถึง 7 ชั่วโมง ไม่มีสัญญาณว่าจะปลดเอริก tenhag หรือผู้จัดการทีม มีเพียงแต่การทำความเข้าใจว่าผลงานยังไม่ดีพอ และผู้บริหารกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าทุกคนชอบเรื่องราวเหล่านี้กดติดตามและกดถูกใจให้พวกเราด้วย